โชคร้ายรับต้นปีเลยล่ะค่ะ พระเอกจอมเกรียนบอยปกรณ์ก็ช่วงกลางดึกวันเขาดาว 31 ธันวาคมที่ผ่านมา ขณะที่ครอบครัวกำลังฉลองส่งท้ายปลายปีอยู่ที่หัวหิน บ้านย่านลาดพร้าวที่กำลังอยู่ระหว่างการก่อสร้างและปรับปรุง ได้ถูกขโมยงัดบ้านยกโมเดลของสะสมแบบริก และหุ่นฟิกเกอร์ก็อดซิลล่ารวมมูลค่ากว่า 150,000 กว่าบาทไปได้ หนุ่มบอยเปิดใจว่ารู้สึกโล่งใจที่เจ้าหน้าที่ตำรวจตามจับคนร้ายได้ เพราะห่วงความปลอดภัยของคนในครอบครัวมากกว่าทรัพย์สินที่ถูกขโมยหรือเสียหายค่ะ
ปกติจะมีช่างอยู่แต่ว่าพอ วันปีใหม่ก็คือช่างไม่อยู่แล้วก็ทีนี้ด้วยความที่มันเป็นห้องโล่งๆผมก็เลยมีเอาของไปเก็บบ้างอะไรอย่างเงี้ย ก็ยังถือว่าโชคดีที่ว่าไม่มีคนก็เซ็งแหละมันก็แบบเออแต่ที่มากกว่าเซ็งตอนแรกคือช็อกเพราะว่า ไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้อะไรเงี้ยก็เหมือนกับนอยกลัวเมื่อวันจันทร์อะผมก็ไปเรียกว่าทางกองปราบก็โทรมาตามว่าให้ผมไปดูของกลางไปดูของที่โดนขโมยไปอะว่ามันใช่ไหมตรงไหมครบไหมอะไรอย่างเงี้ยถามว่าหวังไว้ไหมว่าจะได้คืนก็หวังไว้เหมือนกันนะครับเพราะว่า ก็ มีเบาะแสพอสมควรอะไรอย่างเงี้ยหมายถึงว่าทางตำรวจอะแต่ก็ไม่ได้หวังมากตอนนั้นคือไอ้ที่คิดก็คือไอ้เรื่องของอะคือจะ เป็นเรื่องรองแต่เรื่องหลักก็คือเรา เรื่องความปลอดภัยมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยทีนี้พอจับได้แล้วเราก็ สบายใจคือเรื่องของการแบบติดตั้งระบบรักษาความปลอดภัยหรือว่าติดตั้งกล้องวงจรปิดเพราะว่าอย่างที่บอกมันเป็นบ้านที่ต่อเติมแล้วก็เรโนเวตอยู่ก็เลยยังไม่ติดกล้องแต่กะว่าจะติดอยู่แล้วนะครับก็แต่ว่าตอนเนี้ยก็คือ ไม่ต้องรอแล้วก็เนี่ยเรียกช่างเข้ามาติดกล้องแล้วครับ
ส่วนเรื่องราวดราม่ารายการดังบริษัทฮาไม่จำกัด ที่แจ้งเปลี่ยนชื่อรายการเป็นฮาไม่จำกัดทั่วไทย รวมถึงเปลี่ยนทีมพิธีกรยกแก๊ง ทั้งบอลเชิญยิ้ม แจ๊สชวนชื่น นักคอมชวนชื่น ตั๊กบริบูรณ์ โดยเหลือเพียงนุ้ยเชิญยิ้มที่ยังอยู่ในรายการ จนทำให้เกิดข้อสงสัยในความสัมพันธ์ของนุ้ยและเพื่อน รวมทั้งสาเหตุที่ต้องเปลี่ยนพิธีกรเพราะมีปัญหากับทางบริษัทหรือเปล่า ซึ่งนุ้ยเชิญยิ้มที่ออกมาไลฟ์สดก็ย้ำว่ามิตรภาพยังเหนียวแน่นเหมือนเดิมแต่ที่ต้องเปลี่ยนตัวเนื่องจากตั๊กบริบูรณ์ได้ทำรายการทีวีโจ๊กเกอร์แฟมิลี่ป้อนให้กับอีกบริษัทหนึ่ง ซึ่งบอลเชิญยิ้มและนครจึงได้ยกขบวนตามไปด้วย ส่วนที่นุ้ยเชิญยิ้มไม่ได้ไปเพราะเจ้าตัวรักบ้านหลังนี้มาก ยังอยากสร้างเสียงหัวเราะอยู่ตรงจุดเดิม นุ้ยเชิญยิ้มยังเผยอีกว่าเส้นทางที่แต่ละคนเลือกเดินก็เพื่อไปเติบโตแยกเพื่อไปเจริญยิ่งขึ้น เพียงอาจจะไปกันเร็วเกินจนคนดูรับไม่ทันก็เท่านั้นเองค่ะ นี่ก็ดราม่าขึ้นซะงั้นเมื่อชาวเน็ตเข้าไปคอมเมนต์เตือนคุณพ่อลูกหนึ่งอ้วนรังสิตหลังเจ้าตัวโพสต์คลิปหยอกลูกชายน้องโรฮาที่กำลังนอนเล่นอยู่บนเตียง แต่หนุ่มอ้วนกลับนำเงินแบงค์พันจำนวนหลายใบไปนับอยู่บนเตียงและให้ลูกชายจับ จนทำให้มีชาวเน็ตเกิดความกังวลว่าในธนบัตรจะมีเชื้อโรค และช่วงนี้โรคโควิด -19 กำลังระบาด อาจทำให้เจ้าตัวเล็กติดเชื้อตัวนี้ได้ จึงแห่เข้าไปคอมเมนต์เตือนและติติงเป็นจำนวนมากค่ะ